อยากถามค่ะว่าถ้าสมมุติน้องๆเป็นคนรักเพศเดียวกันนะคะ น้องๆจะปรึกษาเรื่องนี้กับพ่อแม่ดีหรือไม่ดีค่ะ
โอ้โห แถวนี้มีบ้างไหมครับน้องๆที่รักเพศเดียวกันข้างหน้านี่สเปคพี่เลยพี่โน้ตหน้ามันขนดกอกไข่ดาว
เรามี2ทีมที่มาร่วมปฏิบัติการรัก Mission of Love กับเรานะคะ
ครับ
ต้องขอให้ทั้ง2ทีมแนะนำตัวเริ่มจากทีมพี่ภูมิก่อนเลยค่ะ
โอเคเลยครับทีมพี่ยืนกันครับ
พวกเรามาเอซูรี่
เอซูรี่
เอซูรี่
เอซูรี่ครับ
แปลว่าอะไรคะ
ค่ะ
พวกเราทีม จิมมี่น้อยหอยสัง
เอาเลย
เชิญเปิดเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โหดูลีลาลีลาดูลีลาพี่ลำ
จะวิ่งไปนะ
มาแหม ลีลาเยอะทีเดียวนะครับเนี่ยทำเอาลุ้นกันเลยว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดี
โอ้
พอเปิดออกมาแล้วทีมหนุ่มใหญ่จิมมี่น้อยหอยสังได้รักเพศเดียวกันบอกพ่อแม่สิดี และทีมลีลาเยอะอย่างเอซูรี่ได้รักเพศเดียวกันบอกพ่อแม่ไม่ดี เหตุผลทีมไหนจะเข้าท่ากว่าให้พวกเขาไประดมสมองกันก่อนดีกว่านะครับ
ไปลุยกันเลยค่ะ
วิธีการบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นคุณพ่อเป็นเกย์ เครียดนะ เดี๋ยวเราบอกเครียดสมมติว่าเราบอกคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรบ้าง
เราทำให้พ่อแม่เสียน้ำตาเราก็จะบาปได้ครับผม
เป็นเรื่องของเรารสนิยมของเราเราควรจะเก็บไว้เองดีกว่าใช่ไหมแต่ว่า น้องๆสองสาวเนี่ยไม่รู้เขาบอกหรือยังไม่บอกนะหลังจากนี้ต้องมาฟังกันนะคุณผู้ชมนะ นี่ลูกดิ่งบอกคุณพ่อคุณแม่ยัง คุณพ่อยังไม่รู้เลยค่ะ ต้องบอกด้วยว่าทีมนั้นน่ะสู้ไม่ได้หรอกนี่ดูหน้าตาของน้องๆอ้าวน้องๆเถียงกันต่อครับมา
มั่นใจแค่ไหนคะกับหัวข้อนี้
มั่นใจมากครับ ไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้วอะครับ คือสบายสบาย
เห็นอีกทีมหนึ่งเตรียมตัวมาดีเลยนะ
อย่าได้แคร์อย่าได้แคร์ครับ เราสดทุกอย่างครับ พูดสด
สดทุกอย่างค่ะ
สคริปต์สด
เอส
จิมมี่จิมมี่จิมมี่
ไป
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอทีมจิมมี่น้อยหอยสังขึ้นมาเลยค่ะ
ถ้าเกิดชอบเพศเดียวกันจะบอกผู้ปกครองดีหรือไม่ดีครับ กลุ่มผมก็ ดีครับเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคนที่เราไม่ควรจะมีอะไรปิดบังก็เลยบอกไปตรงๆเลยครับถ้าเกิดเราบอกปุ๊บเขาก็ต้องให้คำปรึกษาเราอยู่แล้วไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกครับที่บอกแล้วยิ่งซ้ำเติมลูกเข้าไปใหญ่ครับเพราะเขาเกิดมาเป็นพ่อแม่เราเขาต้องรับได้ในทุกสิ่งที่เราเป็นครับ คิดยังไงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไปเลยดีกว่าครับจริงใจกว่าเพราะว่าชอบคนจริงใจครับ เมื่อเราบอกแล้วเรารู้สึกสบายใจก็ทำไปเถอะครับส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพแล้วก็สุขภาพจิตด้วยครับเดี๋ยวขอนำเสนอกลอนสดที่เราเพิ่งแต่งกันเมื่อ 2.5 นาทีที่แล้วนะครับ
จะเป็นหญิงหรือชายไม่ต้องคิด ไม่มีถูกมีผิด คิดสับสน จะหญิงชายหรืออะไรก็เป็นคน
ไม่ต้องมีหรอกเหตุผลคนเหมือนกันครับ
โอ้โห ทีมของพี่ดีกว่าอาซูเร่ขอเสียงปรบมือเลยครับ
ค่ะ
ลูกผู้ชายเนี่ยพ่อกับแม่ก็อยากให้บวชทดแทนบุญคุณ อยากจะให้เป็นผู้สืบสกุล ส่วนลูกผู้หญิงก็อยากให้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา ถ้าสมมติเราไปบอกพ่อกับแม่เนี่ยว่าเรารักเพศเดียวกันชอบเพศเดียวกันน่ะแสดงว่าเราเนี่ยพร้อมจะเห็นพ่อกับแม่เสียใจแล้วอะค่ะ
โอ้ หนักหนักจัดหนัก
อย่างไรก็ตามนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าการชอบเพศเดียวกันเป็นเรื่องที่ผิด หรือว่าให้ปิดไว้เป็นความลับ แต่พวกเราเชื่อว่าณตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา แล้วรอสักวันหนึ่งเวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราเป็นอะไร แล้วเชื่อว่าสักวันหนึ่งเมื่อเวลานั้นมาถึงอ่ะพ่อแม่รับได้แน่นอน ลูกจะเป็นยังไงจะเป็นเพศยังไงอ่ะตัดลูกไม่ขาดหรอกใช่ไหม
โอ้โหทีมนี้พูดมาจาก inner ข้างในเลยนะ
ใช่เขาอินมาก
อินมาก ใช่ค่ะ แต่ว่า
ไม่ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่เลยแต่หนูโปะแป้งขาวทาลิปสติกแล้วก็ดึงกางเกงเอวสูงออกจากบ้านเนี่ยคุณแม่ก็รู้แล้ว
อ๋อ
ทุกคนเลือกเกิดไม่ได้ครับ แต่เลือกที่จะเป็นได้ครับ ผิดด้วยหรือที่ฉันเกิดมาเป็นชาย ผู้มีหัวใจปรารถนาไม้ป่าเดียวกัน ร่างเป็นชายใจเป็นหญิง เรื่องจริงที่คนผกพัน ทุกๆคน เรียกขานฉันว่ากระเทย เป็นกระเทยไม่เคยใครเข้าใจ หาเลี้ยงผู้ชายใช่แค่เพียงเพื่อนอนกบเกย ให้ทุกสิ่งให้ทุกอย่างทุกทีก็ยังไม่เคยแต่กระเทยหรือจะสู้กับนางชะนีขอบคุณครับ